พวกนี้ก็ไม่เสียนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราจะมา ซ่อมขยายตัวนี้นะครับ อาการเสียงไม่ออกนะครับ เสียงจะเป็น ประมาณนี้นะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ครับผมและนี่ก็เป็นบอร์ดขยายนะครับ เราจะมาลอง เช็คดูนะครับว่าตัวไหนมันเสียบ้างนะครับ ครับผมแล้วก็ลองวัดดูแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า มีตัวนี้นะครับ ขาขาดไปข้างหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับโยกนะครับ พวกนี้ก็ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนสองตัวเลยนะครับ นี่นะครับขาขาดไปตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็เลยเสียงก็เลย ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนดูนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง ว่าเสียงจะ เหมือนเดิมไหมครับ เราลองถอดตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วครับ ตัวนี้เครื่องตัวนี้นานแล้วครับ เครื่องเก่าแล้วครับ ครับผมแล้วก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับสองตัวนะครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวอื่นเช็คดูก็ไม่มีตัวไหนเสียนะครับ มีตัวนี้เสียตัวเดียวนะครับตัวนี้ขาขาดออกเนี่ย ตัวนี้น่าจะยังใช้ได้อยู่ครับตัวนั้น แต่ว่าผมจะเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ เราจะลองเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปดูนะครับว่า จะใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ มีขั้วลบนะครับขั้วลบขั้วบวกนะครับ นี่ลบบวกนะครับลบอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ขั้วลบนะครับขั้วบวกครับ ทั้งที่มีขีดเป็นขั้วลบนะครับ ใส่ทีละตัวก็ได้ครับ แล้วก็บัดกรีไปครับ ตัวใหม่รู้สึกว่าตัวถังจะใหญ่กว่าตัวเก่านะครับ นี่ตัวเก่านะครับไม่ตัวใหม่ แต่ว่าค่าเท่าเดิมนะครับ ครับแล้วใส่ตัวที่สองนะครับ บวกลบนะครับบวกลบ ครับผมแล้วก็ เราบัดกรีเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ ใส่ไปใหม่นะครับสองตัว ตัดขาออกด้วยนะครับ ขามันยาวไป สองตัวตัวใหม่นะครับ ไปประกอบแล้วก็ลองเสียงกันครับ ครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยน capacitor เสร็จนะครับสองตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับว่า จะใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ